ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยนะคะ นานาประเทศได้ร่วมแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติหรือ UN ในนครนิวยอร์กและสำนักงาน UN ทั่วโลกลดธงครึ่งเสาเพื่อแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยในที่ประชุม UN นำโดยนายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ขณะที่นายโจไบเดนรองประธานาธิบดีสหรัฐเป็นตัวแทนประธานาธิบดีบารักโอบามาและประชาชนชาวอเมริกันเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกาพร้อมเน้นย้ำความสัมพันธ์อันดีระหว่างสหรัฐและไทยที่มีมาอย่างยาวนาน ส่วนหนังสือพิมพ์ชั้นนำของฮ่องกงอย่างน้อย2ฉบับพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งเกี่ยวกับการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและการแสดงความอาลัยของประสบนิกรชาวไทยค่ะ